ตอนที่ยี่สิบสี่ เตียวเซียน ทวนเทพ ง้อปรัชญาได้ไม่ทันข้ามวัน งานใหม่ก็ไล่ตามมาติดๆเมื่อเตี่ยเรียกแขกทุกคนซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนของแก๊งกระทิงทองเกือบทั้งหมดมารวมตัวกันเพื่อฟังประกาศข่าวที่ทำให้ปากของทุกคนปิดสนิทยกเว้นผมคนเดียวที่ยังอ้าปากค้างแบบเก็บสีหน้าไม่อยู่ อาปรัชญาจะรับตำแหน่งผู้สืบทอดธุรกิจของแก๊งกระทิงทองแทนอัว เสียงปรบมือดังสนั่นต้อนรับปรัชญาซึ่งเดินยิ้มหน้าบานเข้าไปในอ้อมกอดเตี่ย ถึงอาปรัชญาจะอายุน้อยแต่ก็มีความฉลาดเฉลียว และเรียนรู้งานไว อัวเชื่อว่าอีจะเป็นผู้นำที่ดีของแก๊งกระทิงทองในอนาคตขอให้ทุกคนให้ความเคารพอีเหมือนที่ทุกคนให้ความเคารพอัว พูดถึงตรงนี้ เตี่ยก็หันไปทางคุณนทีกับเฮียเมธี อาปรัชญายังต้องเรียนรู้งานอีกหลายอย่าง อย่างไรอัวขอฝากอาตีน้อยกับพวกลือด้วย คุณนทีก้มหน้าให้กับทั้งเตี่ยและปรัชญาซึ่งเป็นว่าที่ผู้สืบทอดสมบัติและกิจการของแก๊งกระทิงทองคนใหม่ที่อายุน้อยที่สุดเท่าที่แก๊งกระทิงทองเปิดทำธุรกิจมาด้วยกริยานอบน้อมเหมือนเดิมโดยไม่มีข้อกังขาใดๆกับการตัดสินใจของเตี่ยเลยแม้แต่น้อย เฮียเมธีดูจะไม่ปลื้มมาก แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการคัดค้านอย่างออกนอกหน้าซึ่งผมเดาว่าเฮียเมธีคงคิดว่าให้ปรัชญาเป็นทายาทสืบทอดธุรกิจของแก๊งกระทิงทองก็ยังดีกว่าให้เฮียเจียงเป็น อย่างน้อยๆเฮียเมธีก็สามารถควบคุมพฤติกรรมของปรัชญาง่ายกว่า เตี่ยส่งไมค์ให้ปรัชญาเพื่อให้เขากล่าวแนะนำตัวต่อหน้าลูกน้องของแก๊ง ผมทนฟังไม่ไหวต้องเดินออกมาจากห้องอาหารเพราะรู้สึกหน้ามืดขึ้นมาอย่างกระทันหัน ไม่ใช่เพราะผมหวังว่าเตี่ยจะยกตำแหน่งหัวหน้าแก๊งกระทิงทองให้เพราะผมรู้ตัวดีว่าผมไม่ใช่ลูกแท้ๆของเตี่ย หรือแม้แต่ตอนที่ผมยังไม่รู้ว่าไม่ใช่ทายาทของเตี่ย ผมก็ไม่เคยคาดหวังตำแหน่งหัวหน้าแก๊งเพราะยังมีพี่ๆอีกหลายคนที่มีสิทธิ์สืบทอดตำแหน่งของเตี่ยมากกว่าผม แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ผมรู้ว่าการได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้เป็นทายาทผู้สืบทอดกิจการของแก๊งกระทิงทองยังเหมือนการส่งตัวทายาทคนนั้นไปยืนเป็นเป้านิ่งในสนามรบที่เต็มไปด้วยปืนผาหน้าไม้ พอนึกถึงตรงนี้ผมก็เริ่มพยุงตัวเองไม่อยู่ต้องพิงหลังตัวเองไว้กับเสาไม้ขนาดใหญ่หน้าห้องอาหาร เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงคุณนทีดังขึ้นมาข้างๆหูผม ทำเอาผมสะดุ้งโหยง คุณนที ผมถอนใจแล้วยกมือขึ้นกุมศีรษะตัวเองเพื่อปรับเปลี่ยนสีหน้าให้ดูไม่ซีดเซียวจนผิดสังเกต ทำไมเตี่ยถึงทำแบบนี้ เตี่ยไม่อยากให้ปรัชญามีชีวิตอยู่ต่อแล้วหรือไง ไหนคุณนทีว่าเตี่ยรักปรัชญามากไง ปากหมาๆของผมปลดปล่อยอารมณ์ใส่คุณนที จนเขาต้องมองซ้ายมองขวาให้แน่ใจว่าไม่มีใครแอบฟังพวกเราอยู่ ผมรู้ว่าไม่มีใครออกมาเดินเพ่นพ่านตอนนี้แน่นอนเพราะป่านนี้ทุกคนคงกำลังเลียตูดปรัชญาว่าที่หัวหน้าแก๊งกระทิงทองคนใหม่อยู่ เพราะนายท่านรักปรัชญานะสิ นายท่านถึงต้องประกาศให้คนร้ายรู้ว่าใครที่กล้าทำร้ายปรัชญาก็เหมือนกำลังตั้งตนเป็นศัตรูกับท่าน คุณนทีตอบเสียงเรียบแต่ทรงพลัง และการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่ความคิดของนายท่านคนเดียว ผมไม่แปลกใจเลยเมื่อคุณนทีกล่าวประโยคหลังออกมา ให้ผมทาย ผมพูดแทรกขึ้นมา ปรัชญาเป็นคนเสนอให้เตี่ยทำแบบนี้ ใช่ คุณนทีตอบสั้นๆทำไมไม่รู้ ผมมีลางสังหรณ์อยู่แล้วว่าปรัชญาต้องมีส่วนรู้เห็นกับการแต่งตั้งตำแหน่งหัวหน้าแก๊งนี้ด้วย เพราะตอนเตี่ยประกาศข่าว สีหน้าของปรัชญาไม่มีท่าทางแปลกใจเลยแม้แต่น้อย กลายเป็นว่าตลอดเวลาที่ปรัชญาไม่ยอมพูดกับผมเขาแอบไปวางแผนจับคนร้ายกับเตี่ยอย่างลับๆโดยไม่ให้ผมรู้ เจ้าปีศาจน้อย ผมมั่นใจเลยว่าไอ้ลูซิเฟอร์พี่ชายเจ้าตัวดีต้องมีส่วนรู้เห็นในแผนนี้ด้วย ปรัชญาไม่มีทางคิดแผนนี้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน เตี่ยให้คุณนทีเป็นบอดี้การ์ดให้ปรัชญาเหรอครับ ตอนผมเห็นคุณนทีขับรถไปรับปรัชญามางาน ผมก็รู้สึกตังหงิดใจแล้วเพราะคุณนทีไม่เคยขับรถให้ใครนอกจากเตี่ย คุณนทีพยักหน้า ผมถอนหายใจยาวแล้วยื่นมือขอให้คุณนที บิดาแท้ๆของผมเดินตามผมออกมาหน้าบ้านซึ่งห่างออกมาจากห้องอาหารเพราะเครื่องเสียงเริ่มบรรเลงเพลงซึ่งหมายความว่าทุกคนกำลังจะทยอยเดินออกมาจากห้องแล้ว พ่อผมใช้คำนี้เรียกคุณนทีเป็นครั้งแรกคุณนทีเลิกคิ้วสูงด้วยอาการแปลกใจเล็กๆเตี่ยรู้ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าเจนน่า ผมถามออกไปตรงๆเพราะรู้ว่าคนที่รู้ความคิดของเตี่ยมากที่สุดก็คือคุณนที และถ้าผมอยากได้คำตอบจากคุณนที ก็มีแค่วิธีเดียวคือถามเขาในฐานะลูกแท้ๆ เพราะคุณนทีไม่เคยเอาความลับของเตี่ยออกมาสาวให้ใครฟัง ถึงอย่างนั้นคุณนทีก็ยังใช้เวลาคิดอยู่นานกว่าจะยอมตอบผม รู้ คุณนที ผู้ชายน้อยคำพูดในที่สุดก็ยอมสารภาพออกมา เฮียเจียงใช่ไหม คราวนี้ผมมองซ้ายมองขวาก่อนจะถามออกไปด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาที่สุดจนเกือบเหมือนผมแค่ขยับปากออกมาเท่านั้น แต่พ่อก็ยังเข้าใจ เขาพยักหน้าอย่างช้าๆเป็นคำตอบแล้วเดินไปนั่งอยู่บนโต๊ะไม้หน้าบ้าน ผมเดินตามไปนั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม รู้สึกแปลกใจหน่อยๆเมื่อพ่อพูดต่อ ตอนเพ็ญศรีตายทุกคนฟันธงกันหมดว่านายเมธีเป็นคนทำเพราะแก้วตาดวงใจเป็นคนของนายเมธีเตียเองก็โมโหมากเพราะถึงจะไม่ส่งคนไปตามตัวเพ็ญศรีกลับแต่ก็ย้ำนักย้ำหนาว่าไม่ให้ใครทำร้ายเพ็ญศรี สุดท้ายนายเมธีต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้เป็นคนสั่งฆ่าเพ็ญศรีด้วยการสละตำแหน่งประธานโรงแรมกระทิงทอง แล้วแต่งตั้งเฮียสามให้คุมโรงแรมแทน ผมพอจะจำได้ว่าเฮียเมธีเคยคุมโรงแรมอยู่ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่เมืองจีน ได้ยินแต่ว่าเฮียเมธีลาออกแต่ไม่เคยรู้ว่าลาออกด้วยสาเหตุอะไร นายใหญ่ก็เสียใจที่นายเมธีตัดสินใจลาออกและนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นายใหญ่กับนายเมธีเริ่มคุยกันน้อยลงเพราะนายเมธีคงน้อยใจที่นายใหญ่ไม่เชื่อใจเขา จนในที่สุดนายเมธีก็ย้ายไปอยู่กับคุณกาญจนาเมียใหม่ และออกไปบริหารงานให้กับอัลตร้าบิวตี้แทน เตี่ยแน่ใจได้ยังไงว่าเฮียเมธีไม่ได้ฆ่าเพ็ญศรี ผมยักไหล่ฟังจากข่าวลือและหลักฐานมัดตัวเฮียเมธีรอบด้านใครๆก็ต้องสงสัยเฮียเมธีด้วยกันทั้งนั้น นายเมธีรักเพ็ญศรีมากถึงแม้เพ็ญศรีจะเกลียดนายเมธีหรือต่อให้เพ็ญศรีทำร้ายจิตใจนายเมธีมากแค่ไหนนายเมธีก็จะไม่มีวันฆ่าเธอ นายเมธีหลอกให้เพ็ญศรีใช้ยาก็เพื่อให้เขาสามารถควบคุมพฤติกรรมของเพ็ญศรีได้เท่านั้นแต่เขายืนยันกับนายใหญ่ว่าวันที่เพ็ญศรีตายเขาแค่สั่งให้แก้วตาดวงใจเอายาไปส่งให้เพ็ญศรีตามปกติ ไม่ได้ออกคำสั่งให้ฆ่าใคร ก็แสดงว่าแก้วตาดวงใจฆ่าเพ็ญศรีตามคำสั่งของคนอื่น คุณนาทีผงกศีรษะสองสามทีติดติดกันให้รู้ว่าผมเดาถูก คนที่ต้องการให้เตี่ยกับเฮียเมธีมองหน้ากันไม่ติดผมเริ่มนึกถึงกลยุทธ์แม่นางเตียวเซียนในวรรณกรรมสามก๊กที่เป็นเหตุให้ตั้งโต๊ะแตกคอกับลีโป้ คนที่จะได้ผลประโยชน์มากที่สุดถ้านายใหญ่กับนายเมธีแตกคอกัน ผมว่าวันนี้คุณนทีพูดมากที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลย